สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ไพ่ยิปซีประจำราศีกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ภาพรวมของคุณ ไพ่ยิปซีประจำราศีของคุณ และงานเงินความรักของคุณได้ไพ่ยิปซีอะไร วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพยากรณ์กันในหัวข้อนี้นะคะ แล้วก็จะส่งผลว่าอะไรอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีของเรานะคะ กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาทำข้อตกลงกันนิดนึงนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นนะคะ เราใช้พลังงานของไพ่ประจำราศีในเรื่องนั้นๆเป็นตัวตั้งในการพยากรณ์ค่ะ ฟังด้วยใจเบิกบานพลังงานบวกนะคะ อะไรที่เป็นการบอกถึงสิ่งดีๆ ก็ขอให้มันเกิดขึ้นแล้วกันค่ะ เรามาเริ่มราศีดังต่อไปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ คนที่เกิดในเกณฑ์ราศีธนู เข้าสู่ไพ่ยิปซีประจำราศีของคุณในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเรามาว่ากันที่เรื่องราวไพ่ประจำตัวกันก่อนนะคะ นั่นหมายถึงแต่ละเรื่องก็จะมีไพ่ที่เป็นพลังงานที่ยอดเยี่ยมนะคะ ในการวางตำแหน่งของไพ่ทาโร่ และในดวงการงานของคุณนะคะ ราศีธนูคุณได้ไพ่สี่คทา คนจะเรียกสี่ไม้เท้าหรือสี่คทาได้หมด ไพ่พลังงานนี้ถือว่าเป็นพลังงานอยู่ในเกณฑ์บวก ดังนั้นในภาพรวม ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้จึงส่งผลให้พลังงานหน้าไพ่และดวงชะตาของคนที่เกิดในเกณฑ์ราศีธนู ผูกสัมพันธ์กับดวงการงานเป็นไปในทิศทางที่สำเร็จ งานที่ติดขัด งานที่ยุ่งยาก งานที่ไม่มีวันจบ จะเริ่มมี แนวทางหรือการปฏิบัติที่ส่งผลให้เราเห็นว่าสำเร็จแน่และใกล้สำเร็จหรือมีทางออกที่ดี มีแนวทางการทำงานแบบใหม่ เพื่อให้งานสำเร็จและมั่นคงค่ะ ดังนั้นไพ่สี่คทาคือเสาหลักสี่เสาที่มีความมั่นคงในดวงการงาน ในเวลานี้นะคะ ถ้าคุณทำธุรกิจใดๆก็ตาม คุณจะได้รับการร่วมมือเป็นอย่างดี รวมถึงผลงานที่คุณทำและบรรจงทำอย่างตั้งใจในช่วงนี้ จะผ่านหูผ่านตา กรรมการ ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้บังคับบัญชา หรือเจ้านายของคุณให้เล็งเห็นมากขึ้น ดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่งานติดขัดผ่านได้ งานที่คุณกำลังทำอยู่จบได้ งานที่คาราคาซังคุณจะเคลียร์ได้ ดังนั้นอะไรที่มันเคยติดขัดผูกปมในเรื่องของงานจะบรรลุวัตถุประสงค์ในช่วงนี้ ไม่ใช่เพียงคุณลำพัง แต่คุณจะได้รับความร่วมมือจากเพื่อนสนิท มิตรสหายลูกน้องคนสนิท ผู้ช่วยคนสนิท หรือเจ้านายคนสนิทที่เขาจะยื่นมือเข้ามาช่วยเพื่อให้งานนี้มันแล้วเสร็จ ดังนั้นช่วงเวลานี้นะคะ ใครช่วยคุณคุณจำไว้นะคะ และถ้างานคุณสำเร็จอย่าลืมไปเลี้ยงฉลองกันนะคะ เพราะว่างานชิ้นนี้มันจะตอกย้ำในเรื่องของอนาคตของภาพรวมองค์กรของคุณ แผนกของคุณ หรือแม้กระทั่งตัวคุณก็ตามนะ คนที่ตกงานอยู่ในเวลานี้แนะนำว่าการ ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองมันก็ดีละค่ะ การพึ่งพึ่งพาตัวเองมันก็ดี แต่ถ้าจะให้มันเร็วขึ้นหรือทำให้เราได้งานมากขึ้น คุณอาจจะต้องมองหา connection เพื่อนฝูงที่เคยสนิทกันนะ รุ่นพี่ที่เคยสนิทเจ้านายเก่า เครือญาติให้เขาแนะนำและสอบถามหางานให้จะดีกว่า มันจะไวขึ้นและทุกคนเต็มใจช่วยอยู่แล้ว เพียงแต่ว่างานที่เขานำเสนอกับคุณจะถูกใจหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่ไปในทิศทางที่เป็นพลังงานงานดีๆค่ะ ทีนี้ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวแบบคนเดียวนะ เชื่อว่าคุณจะเริ่มมองหาหุ้นส่วนหรือมองหาแนวคิดหรือมีคู่คิดค่ะ มันจะดีแล้วมันจะต่อยอดได้มากกว่า หรือคนที่จะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ มักจะมีความโดดเด่นจะเป็นธุรกิจที่มีหุ้นส่วนสัญญาเป็น เป็นเกณฑ์หลักซะมากกว่านะคะ งานทุกอย่างนะคะมีความมั่นคงต่อยอดขยับขยายได้ แต่ว่ามันไม่ได้สำเร็จด้วยตัวของคุณนะ อาจจะเป็นพลังงานของคุณ การกระทำของคุณ แต่มันมีหลายฝ่ายเข้ามาช่วยเหลือ และสนับสนุนคุณในรอบนี้นะคะ อย่าอยู่คนเดียวแบบหัวเดียวกระเทียมรีบนะคะ พึ่งพาได้ค่ะ มีคนรอคอยให้คุณพึ่งพาอยู่ ส่วนใครก็ตามนะคะ ที่คาดหวังอยากจะไปเรียนต่อสมัครเรียนหรือสอบหรืออะไรช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่ดีมากๆนะคะ ในการสอบขอชิงทุนในการเลื่อนสอบการแข่งขัน หรือแม้ว่าคุณอยากจะขยับตำแหน่งหน้าที่ก็จะมีเกณฑ์ข่าวดีในช่วงเวลานี้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนคือ เมื่อใครมาช่วยคุณแล้วเนาะจะช่วยมากช่วยน้อยจะถูกใจหรือไม่ถูกใจสิ่งแรกที่คุณจะต้อง ขอบคุณเลยก็คือต้องขอบคุณเขาแหละที่มีหัวจิตหัวใจมาช่วยเรานะคะ ต่อมาในภาพรวมของธุรกิจนะคะ ถ้าธุรกิจแบบหุ้นส่วนจะดีค่ะ ภาพรวมจะดีขึ้นนะคะ คนที่อยากลงทุนอะไรใหม่ๆ น่าจะต้องมี connection หรือสังคมเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ส่วนคนที่อยากไปทำงานในต่างประเทศหรือต่างแดนนะคะ ถ้าไม่มี connection ทางนู้นน่าจะยาก แต่ถ้ามีเครือข่าย มีญาติพี่น้องหรือมีเพื่อนฝูงทางนู้นจะง่ายกว่านะคะ ต่อมาเรามาดูในภาพรวมของการงานว่าจัดอยู่ในเกณฑ์กี่ดาวพลังงานบวกค่ะ ห้าดาวอยู่แล้ว ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ได้รับความร่วมมือได้รับการช่วยเหลืออย่างดีเยี่ยมยอดค่ะ งานต่างประเทศเอ่ย งานตำรับตำรา งานครูบาอาจารย์ งานสายก่อก่อสร้างหรืออะไรก็ดีหมดนะคะ ภาพรวมถือว่าใช้ได้ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มันแป๊บเดียวเองค่ะ ของชาวราศีธนูเนี่ยนะคะ มีอะไรที่เกี่ยวพันกับการเงินขึ้นมาบ้างนะ ทีนี้เรามาเริ่มต้นในภาพรวมดวงการเงินนะคะ ต้องยอมรับว่าการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ห้าดาว โอ้ยดีนะคะ เพราะว่าไพ่ประจำตำแหน่งในเรื่องของดวงการเงินของคุณโดดเด่นมากๆเลยคือพลังงานของไพ่หกเหรียญนะคะ ไพ่หกเหรียญเนี่ยสะท้อนให้รู้ว่าในช่วงนะคะ ต้องถือว่าครึ่งเดือนหลังนี้นะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้วางแผนเรื่องราวของการเงินมากขึ้นนะคะ มีการใช้จ่ายอย่างมีแบบแผนแล้วก็มีระบบเพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อที่คุณจะต้องวางการเงินไว้สำหรับการใช้จ่ายในเดือนต่อๆไป นั่นหมายถึงคุณอาจจะมีโครงการหรือว่ามีแผนในการเที่ยว มีโครงการในการจ่ายเพื่อสนับสนุนดวงการเรียนพิเศษของลูกนะคะ หรือว่าดวงของคุณอาจจะต้องมีการวางแผนเรื่องของการผ่อนของหนี้สิน หรือว่าการซื้ออะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในอนาคตดังนั้นเดือนนี้ครึ่งเดือนหลังจึงเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างซีเรียสก็ได้นะ วางแผนเรื่องการใช้เงินอย่างมากๆค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ในด้านของการเงินเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบ คือบางทีคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ติดต่อนะคะ กับ กลุ่มของสถาบันการเงิน ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มการเงินอะไรก็ตามนะคะ เพื่อที่จะยื่นกู้ก็ตาม ยื่นผ่อนชำระหรือว่ารีไฟแนนซ์ใดๆกับสถาบันการเงินนะคะ อาจจะเป็นแบงก์ก็ได้ อาจจะเป็นเหมือนเอ่อเงินติดล้อหรืออะไรก็ตามน่ะ บางดวงชะตาก็จะมีเกณฑ์มีปฏิสัมพันธ์หรือมีการเจรจาต่อรองเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ นัยยะที่สองของดวงชะตาคือ บางทีเราอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่อยู่ดีๆก็จะมีคนใกล้ชิดสนิทสนมเครือญาติหรือคนที่เรารู้สึกว่า เอ่อไม่สามารถปฏิเสธได้มีผลต่อความรู้สึกนะคะ เขาอาจจะเข้ามาเพื่อขอหยิบยืมเงินเรานะคะ ทีนี้มันอยู่ที่คุณนะคะว่าคุณสบายใจที่จะให้เขายืมหรือเปล่า ดวงของคุณนะคะเป็นได้ทั้งผู้ยืมและเป็นได้ทั้งผู้ถูกยืม ดังนั้นช่วงนี้จึงเป็นการเงินที่มันอยู่แต่ละดวงชะตาจริงๆนะคะ บางทีเราบอกว่าคุณจะมีดวง ถูกคนมายืมตังค์นะ แต่เปล่าเลย คุณนั่นแหละเป็นฝ่ายไปยืมตังค์เขา หรือเป็นฝ่ายเข้าไปพูดคุยเรื่องการเงินกับสถาบันการเงิน คือการกู้เงินหรือการคุยเรื่องของการที่จะผ่อนชำระหรือซื้อรถเนี่ยอะไรก็มีหมดนะคะ ดังนั้นในช่วงเวลานี้การเงินอยู่ ตามเอกสารสัญญาแบบแผนกฎระเบียบแบบเป๊ะๆนะคะ และทุกอย่างถ้ามันมีเรื่องของการชำระเนี่ยซึ่งเชื่อว่าคุณน่าจะผ่อนชำระตรงเกณฑ์อยู่แล้ว แต่อาจจะมีการพูดคุยในเรื่องของการรีหรือว่าพูดคุยในเรื่องของการที่อยากจะกู้เงินอะไรแบบนี้นะคะ หรือการเข้าไปคุยเกี่ยวกับเรื่องบัตรเครดิตก็เป็นได้นะคะ ทีนี้บางคนนะคะก็อาจจะมีเรื่องราวของการแบบถูกแจ้งให้ทราบว่าไม่ได้ส่งเงินมานะ อาจจะเตรียมขึ้นต้องขึ้นศาลอะไรแบบนี้นะคะ คุณจะรีบเข้าไปเจรจา ดังนั้นการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีนะ นั่นหมายถึงว่า คุณจะรู้ทุกมิติของการวางแผนการเงินในช่วงนี้ และรู้ว่าควรจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ แต่ไม่ว่าจะการตัดสินใจอย่างไรของคุณก็ตาม การลงทุนก็ตาม การกู้เงินก็ตาม การยืมเงินก็ตาม หรือการที่คุณถูกคนมายืมเงินก็ตามในช่วงเวลานี้ มักจะมีการเจรจาต่อรองกันได้ และผลลัพธ์ของการพูดคุยจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่ได้เป็นพลังงานเสีย มีการต่อรอง มีชั้นเชิง มีกลยุทธ์ มีแบบแผน มีกฎเกณฑ์ กฎกติกา ทุกอย่างจะเป็นความสบายใจซะมากกว่านะคะ ดังนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ หรือถ้าใครยื่นกู้เงินเอาไว้ก็จะมีเกณฑ์ผ่านสำเร็จนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ยื่นกู้นะคะ หรือยังอยากเข้าไปติดต่อสถาบันการเงินแนะนำว่าคุยกับแบงค์ที่อาจเราอาจจะมีคนที่รู้จักอยู่ในนั้น หรือเขาแนะนำบอกต่อมาก็จะดีมากๆ เพราะว่าในดวงของชาวคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ส่วนใหญ่จะเป็นสาย connection ในเวลานี้ หรือสายรู้จักใครบ้างอะไรเนี้ย เพื่อเป็นการแนะนำมันจะเหมือนสภาพคล่องมันจะดีกว่านะคะ ก็ถ้าถามว่าอยู่ในเกณฑ์ดีไหม อยู่ในเกณฑ์ดี ไพ่ไม่ใช่พลังงานเสียค่ะ คุณมีสิทธิ์ทั้งเป็นผู้ให้แล้วก็เป็นผู้ยืม คุณเป็นได้ทุกกรณี และทุกอย่างมันมาจากข้อตกลงค่ะ แล้วก็เป็นที่ยอมรับ แล้วก็สบายใจทุกฝ่าย การเงินอยู่ในเกณฑ์สบายใจกับการตกลงนะคะ ไปต่อค่ะ เราไปต่อกันนะ ลืมพูดเรื่องของโชคลาภเลยนะคะ ตอนนี้ถ้าถามว่าโชคลาภโดดเด่นไหม โชคลาภไม่ได้โดดเด่นนะคะ มาจากการกระทำของเราล้วนๆ การประหยัด การอดออมนะคะ การวางแผนการเงินนะคะ การวางแผนรายรับรายจ่าย มันอยู่ที่คุณนะคะ โชคลาภไม่ค่อยมีแต่ไม่ขัดนะคะ ใครมีใครอยากซื้ออะไรก็ปรารถนาเอาใจช่วยกันแล้วกันค่ะ ไปต่อเรื่องต่อไปนะคะ ด้านความรักกันบ้างนะคะ โอ้โห ไพ่ความรักของคุณนะคะ อยู่ในตำแหน่งมหาเสน่ห์นะคะ ได้ไพ่จักรพรรดินีนะคะ โอ้ย ดูไพ่ ดูไพ่ พลังงานนี้นะคะ จริงๆจัดอยู่ที่ห้าดาว แต่อยากจะให้เกิน อยากให้พลังงานนี้สำลิดสำแดงเดชนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม ไพ่จักรพรรดินีคือไพ่ที่โอบอ้อมอารี เต็มไปด้วยพลังงานของความรัก ความเมตตาเสน่ห์ล้นเสน่ห์ โอ้โห เอาเป็นว่าเป็นไพ่พลังงานบวกล้นเลยแล้วกันนะคะ อยากจะให้เกินกว่า ห้า ดาวเลยนะ เต็มแม็กไปเลยนะคะ ดังนั้นคนโสดในช่วงเวลานี้บางทีคุณอาจจะมีความสุขกับชีวิตโสด หรือการได้เป็นโสดแล้วอยู่กับครอบครัวอยู่กับคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง บางทีมันเป็นความสุขที่คุณไม่อยากจะมีแฟนเลยก็ได้ เพราะว่าถ้าสิ่งนี้เป็นความสุขของคุณ คุณจะอิ่มเอมกับมัน แต่ในขณะเดียวกันถ้าคนโสดที่ฟังคลิปนี้อยู่บางคนปรารถนาในรัก อยากมีความรักเหลือเกินนะคะ คนโสดไปขอพรความรักจากพระแม่ที่เขาคิดฮิตฮิตอ่ะฮิตฮิตขอกันอ่ะ คุณไปขอได้เลย ดวงของคุณจังหวะนี้ขอพรแล้วสำเร็จสำเร็จผลและสมหวังนะคะ ให้ขอพรกับเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพศหญิงเป็นสำคัญค่ะนะคะ และคนโสดช่วงนี้ถ้าคุณไม่ต้องขอพรก็ได้นะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณในช่วงนี้จะมีคนมาแอบรักแอบชอบนะคะ แต่คุณก็ไว้เนื้อไว้ตัวดุจราชินีเหมือนกันนะคะ คุณก็เลยแบบว่าก็ขอคิดดูก่อนอ่ะสวยๆเลิศๆนะ คุยๆเป็นเพื่อนเป็นก่อนได้ไหม แล้วคุณก็ไม่ได้ให้ท่าทีใครพิเศษด้วย เพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้มีคุณมาลุมจีบคุณนั่นหมายถึงคุณขอดูดูไปก่อนนะคะ คนโสดเนื้อหอมนะ สำหรับคนที่มีคู่คู่ครองนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้พบปะสังสรรค์ญาติผู้ใหญ่ภายในครอบครัว หรือญาติผู้ใหญ่มาเยี่ยมบ้านเรา หรือเราไปเยี่ยมญาติผู้หลักผู้ใหญ่จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะ บางครอบครัวอาจจะได้รับของขวัญของกำนัลจากเพศหญิงจากคุณย่าคุณยายคุณพี่คุณป้าคุณน้าน้าสาวอะไรแบบนี้เพศหญิงให้คุณค่ะ ดังนั้นช่วงเวลานี้นะคะ บางคนนะคะอาจจะได้พบผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะได้เงินขวัญถุงนะ ใครมีลูกมีหลานอาจจะได้เงินขวัญถุงจากคุณย่าคุณยายด้วยค่ะ พลังงานดีเหลือล้นนะคะ ครอบครัวมีความสุขค่ะใครก็ตามครอบครัวใดก็ตามแล้วมาเจอไพ่ใบนี้จากนี้ไปจะมีความราบรื่น คุยกันรู้เรื่อง หรือถ้างอนกันอยู่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเป็นกาวใจนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆค่ะ มาเข้าสู่โหมดไพ่ตัวตนกันบ้างนะคะไพ่ตัวตนของคุณอยู่ในพลังงานของไพ่สามถ้วยนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานบวกแล้ว ถ้าให้นับสี่ สี่ตำแหน่งของการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็ตัวตนของคุณนะคะ ไพ่คุณไม่มีตำแหน่งติดลบ ไม่มีพลังงานอุปสรรคเลย ถือว่าคุณสอบผ่านทุกวิชาเลยนะคะ ดังนั้นตัวตนของคุณในเวลานี้คุณมีความสุขที่เป็นความพอดีค่ะ แต่ละคนความพอดีของความสุขไม่เหมือนกัน แต่คุณรู้สึกว่าจังหวะเนี้ย เส้นเวลาเนี้ยช่วงเวลาเนี้ยฉันรู้สึกได้ว่าฉันมีความสุขในมุมมองของฉันตามอัตภาพของฉันและนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอสังคม การกินเลี้ยงการสังสรรค์ที่ยังมีอยู่นะคะ ปะปายหรือมากหรืออะไรก็ยังมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์หรือการโทรมาเชิญชวนให้เราไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานรวมรุ่นนะคะ หรืองานพบเจอครอบครัวก็ยังมีเกณฑ์เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอในช่วงนี้นะคะ และพลังงานตัวตนของคุณเต็มไปด้วยความสวยงามนะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ไม่ว่าคุณจะแต่งตัวหรืออะไรเน้นความสะอาดสวยหรูดูเก๋ดูดูดีไว้นะคะ เพราะภาพลักษณ์ของคุณจะเปล่งประกายมากๆ จะได้พบมิตรแท้โอบล้อมไปด้วยพลังงานที่ดี คนไม่ดีจะกระเด็นกระดอนจากชีวิตคุณไป คุณจะเหลือแต่คนที่มีน้ำจิตน้ำใจและเรียกว่ากัลยาณมิตรอย่างแท้จริงในช่วงเวลานี้นะคะ ตัวตนของคุณนะคะมีความสบายใจ แต่อยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะคะ ความสุขมันมีอยู่ และความทุกข์มันก็จะวิ่งวนเป็นล้อเกวียนอยู่แล้ว ดังนั้นนะคะ เวลาที่คุณมีความสุขอย่าไปนึกถึงพลังงานลบ ให้คุณมีความสุขให้ฉ่ำปอดและเต็มที่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เจออุปสรรค จังหวะไพ่ทาโร่เขาเวียนวนมาเจออุปสรรค เมื่อนั้นคุณจะได้มีพลังงานบวกไปรับแรงปะทะตรงนั้นในเดือนต่อๆไป ซึ่งก็ไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ตอนนี้คุณมีความสุขมากค่ะ พลังงานคุณดีมากๆ นี่คือภาพรวมของชาวราศีธนูนะคะ กลุ่มธาตุไฟทั้งหลาย และเป็นพลังไฟเย็นนะคะ ดังนั้นช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาของความอารมณ์ดีเป็นพิเศษ และครึ่งเดือนนี้มันก็เผลอแป๊บเดียวมันก็จะหมดแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ขอให้พลังงานดีๆนี้ซึมซับเข้าสู่ดวงชะตาของคุณในทิศทางที่บวกล้นแบบนี้ดีๆนะคะ ฝากกดติดตามช่องนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ไว้ด้วย หรือกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อสนับสนุนนะคะ ก่อให้เกิดพลังงานหน้าไพ่ใหม่ๆ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วเราไปดูกันนะคะว่าครึ่งเดือนหน้าเราจะได้ไพ่ยิปซีประจำตัวสวยๆแบบนี้ไพ่อะไรแล้วติดตามกันไว้นะคะ